พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมดาเนียลบทที่2ข้อที่23บันทึกว่า โอ้พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ เพราะพระองค์ประทานปัญญาและกำลังแก่ข้าพระองค์ สิ่งนั้นที่พวกข้าพระองค์ทูลขอ พระองค์ก็ทรงให้ข้าพระองค์ทราบแล้ว เพราะพระองค์ได้ทรงเปิดเผยเรื่องราวของพระราชาแก่พวกข้าพระองค์ข้อคิดจากพระวจนะ ขอบพระคุณและสรรเสริญ 1. ที่พระเจ้าทรงประทานปัญญาแก่เรา 2. ที่พระเจ้าทรงประทานกำลังแก่เรา 3. ที่พระเจ้าทรงฟังและตอบคำอธิษฐานของเรา 4. ที่พระเจ้าทรงเปิดเผยและสำแดงเรื่องราวฝ่ายวิญญาณแก่เรา ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ